เอ้ยเกิดอะไรขึ้นจู่ๆทำไมรถถึงหยุด เท้าฉันมีเรื่องสำคัญมากอยากจะบอกแกว่า เฮ้ย รถน้ำมันหมดอ่ะยืมตังเติมน้ำมันหน่อยดิ อือโรงแรมเจ็ดวันดีเจียอี้หลงมีสมบัติมากกว่าร้อยล้านแต่ลูกสาวก็มานอนโรงแรมราคาถูกแบบนี้เหรอเรื่องนี้ก็ไม่รู้นะเข้าไปเจอตัวก่อนเถอะ อืม มาแล้วมาแล้วค่ะ พวกคุณเป็นใคร เธอเธอเธอคือลูกสาวของเจียอี้หลง เจียงห่าว อ้าวรู้จักกันด้วยเหรอ เออ เธอคือคนที่ เมื่อตอนกลางวันที่ เย้ยนายเป็นใครกันแน่ รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่หรือว่า นายสะกดรอยตามฉันกำ โดนเข้าใจผิดซะแล้วบอกเรื่องจริงไปก็ไม่ได้แอกแอกไปก่อนก็แล้วกัน เรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลังฉันขอดูหน่อย อ่ะ นายจะทำอะไร เอาแล้วสุดยอดเลยเพื่อนผม หืม นั่นมันกลิ่น คุณหนูเจียงการวินิจฉัยของฉันไม่ใช่แค่น้ำตาลในเลือดต่ำแต่เธอเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนเมื่อไม่นานมานี้ บาดแผลอยู่ที่หลังถ้าพลาดไปแค่สองเซนติเมตรเธอคงจะไม่รอด อืมวันนี้เธอก็กินสเต็กเนื้อพริกไทยดำกับสปาเกตตี้แล้วก็มีบัวลอยไข่หวานกับเฉาก๊วยด้วย เอ๊ะนี่มันเพราะว่ากินเยอะเกินไปตอนนี้ก็เลยยังย่อยไม่หมด หุบปากไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ เพื่อนแกโอเคนะอ่ะโอเค คุณหนูเจียงฉันเป็นคนทำอะไรตรงๆอ่ะ ฉันเป็นหมอที่พิเศษมากมาหาเธอก็เพราะอยากให้เธอพาฉันไปหาพ่อของเธอ ไม่ใช่แค่จะรักษาให้เขาหายนะแต่ฉันยังจะทำให้เขาไปคุกเข่ารับผิดชอบต่อหน้าแม่ของเธอด้วย แล้วเรื่องอะไรฉันต้องเชื่อนาย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เธอ แต่เธอก็คงไม่อยากให้โจหยุมเหม่งเมียน้อยของพ่อเธอฮุบสมบัติไปทั้งหมดหรอกใช่ไหม แล้วนายต้องการอะไรจากฉัน ง่ายมากถ้าฉันทำสำเร็จขึ้นเงินเดือนให้เพื่อนฉันก็พอ เอ๋ ช่วงเวลาดีๆไม่ควรลืมเพื่อนฉันทำดีป่ะไอ้ตุ่นยอดเยี่ยม พังซะแล้วเหรอวะ แกก็โม้เกิน คนเขาไม่ได้โง่นะโลกนี้จะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงนี่ก้าวแรกก็เลวซะแล้วแต้มบาปแต้มบุญของฉันชีวิตของฉัน <laughs> ตกลง ฮะ ถ้านายรักษาพ่อฉันให้หายได้ เรื่องที่พวกนายมาขอ ก็ไม่มีปัญหา ยิ่งไปกว่านั้น ฉันจะให้ค่าเหนื่อยกับพวกนายแยกกันอีกด้วย แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อ คือต้องทำให้ผู้ชายคนนั้นมารับผิดชอบต่อหน้าแม่ของฉันให้ได้ ทำได้ใช่ไหม ได้สิ ทำได้อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ ฉันจะพานายไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่ผู้ชายคนนั้นอยู่ เยี่ยม ฉันขับรถไปส่งเอง มีความหวังที่จะรอดแล้ว <laughs> เธอคือลูกสาวของเขา ฉันรู้ว่าเธอคือลูกสาวของเขา แต่หลายปีมานี้ เธอไม่เคยกลับมาเยี่ยมเขาบ้างเลย ตอนที่เขาป่วย เธอเคยมาดูแลเขาบ้างไหม ก็ไม่ ใช่ไหม คนที่คอยดูแลอยู่ข้างกายเขาก็คือฉันตลอดมา ดังนั้นเรื่องของเขาในตอนนี้ก็ควรให้ฉันเป็นคนตัดสินใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอทำลายครอบครัวของเรา ฉันกับพ่อจะต้องแยกกันอยู่หรอ ยังมีหน้ามาพูดอีก อีหลง ขนาดคุณยังไม่ตาย ลูกสาวคุณก็ยังมารังแกฉันแล้ว ถ้าคุณจากไป ฉันจะอยู่ได้ยังไง พอสักทีเถอะ พ่อฉันยังไม่ตาย ร้องไห้หาพระแสงอะไร ก็ต้องร้องตอนที่ยังอยู่นั่นแหละนางโง่ ตายไปแล้วจะรู้เรื่องอะไรล่ะ หนางผู้หญิงหน้าด้าน ฉันไม่อยากเสียเวลากับเธอแล้ว หมอหนิงเข้ามาเลย หมอหนิง ผมที่โดนเจียงห่าวเอาน้ำลายป้าย หยุดครับ ผมไม่อนุญาตให้คุณเข้ามาหรอก ที่นี่คือโรงพยาบาล มีหมออยู่แล้ว พวกเราไม่ต้องการให้หมอข้างนอกเข้ามาช่วยเหลืออีก เชิญกลับไปเถอะครับ โจยู่หลิน จะทำอะไร โจอยู่หลิน น้องชายของโจอยู่เหมย ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทเจี้ยอี้หลง ผมเป็นเพื่อนของคุณหนูเจียง แล้วก็เป็นหมอครับ ผมมาเพราะเธอขอร้องผมให้ช่วยดูอาการของคุณเจี้ยอี้หลง กรุณาเปิดทางด้วยครับ อาการหนักขนาดนี้ควรจะอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วไม่ใช่หรอ โจอยู่เหมย กลับให้เขานอนห้องผู้ป่วยธรรมดาธรรมดา จิตใจของผู้หญิงคนนี้อำมหิตจริงๆ นี่ ไอ้หนู ฉันจะพูดอีกครั้งเดียวนะ ออกไปซะ แล้วก็อย่ามายืนเกะกะแถวนี้ ขอโทษนะครับ คุณโจ จะต้องการความช่วยเหลือจากผมหรือไม่ ไม่ใช่สิทธิ์ของคุณ แต่เป็นสิทธิ์ของคุณหนูเจียง เธอมีสิทธิ์ครบสมบูรณ์ที่จะเชิญหมอมาตรวจอาการให้พ่อ พวกคุณสับสนอะไรกันอยู่หรือเปล่า เฮ้ยแก กลัวผมจะขัดขวางแผนธุรกิจฮุบสมบัติของพวกคุณนั้นหรอ เพื่อให้คุณไม่เกะกะการวินิจฉัยช่วยอยู่เงียบๆไปก่อนนะครับ อ้า หนิงเทาทำไมนาย อ้ายช่วยด้วยค่ะเรียกผอ.กับรปภ.เข้ามาเร็วมีหมอปลอมเข้ามาในโรงพยาบาลเรา ถังหลินแฟนหยางไห่ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ใครมันใจกล้านะต้องกล้าขนาดไหนถึงมาก่อเรื่องในโรงพยาบาล คนนั้นค่ะผอ.เขาปลอมเป็นหมอเข้ามาในโรงพยาบาลเราค่ะ มันทำร้ายคนด้วยเรียกรปภ.มาเลยนะมาลากตัวมันออกไป <laughs> ฉันจำแกได้หนิงเทานักศึกษาแพทย์ปีสี่มหาวิทยาลัยการแพทย์ซานเฉินใช่ไหม เทอมที่แล้วสอบแพทย์ปฏิบัติไม่ผ่านใบจบก็ไม่มี บ้านจนแล้วก็ยังไม่ตั้งใจเรียนตอนนี้ยังกล้าปลอมเป็นหมอมาหลอกคนอื่นอีกเหรอ วันนี้ฉันไม่เรียกตำรวจมาจับแกไปซะวันหน้าสังคมต้องวุ่นวายเพราะแกแน่ ไม่ต้องเรียกหรอก ฉันนี่แหละตำรวจฉันคือเจียงห่าวลูกสาวของเจียงอี้หลงเป็นตำรวจทำงานในเมืองหลวงนี่บัตรพนักงาน คุณหนิงเป็นเพื่อนของฉันเป็นคนที่ฉันเชิญมาเอง เออเพื่อนของเจ้าหน้าที่เจียงนี่เองถ้าอย่างนั้นก็ตามสบายเลยครับมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้ผมจะช่วยเต็มที่เลย หืม เจ๋งไปเลยเจียงห่าวหนิงเทาฉันไม่รู้ว่านายมีอะไรปิดบังฉันไว้หรือเปล่านะแต่ฉันอยากจะให้โอกาสนายอีกครั้ง ฉันให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งชั่วโมงนี้ฉันจะไม่ให้ใครเข้ามาได้ จำคำสัญญาของนายไว้ถ้านายทำไม่ได้ฉันจะคิดบัญชีกับนายทบต้นทบดอกเลย ถ้าหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นายไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ ก็อย่าหาว่าฉันใจดำนะ ไม่มีปัญหา มาเลยตรวจโรคเทียนเว่ย เลิกแสดงได้แล้วตรงนี้มีแค่คุณกับผม ผมรู้ว่าคุณตื่นอยู่ <coughs> นี่นี่ฉันอยู่ในนรกเหรอไม่ใช่นรกที่นี่คือโรงตรวจเทียนเว่ยแต่ถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือได้ลงนรกจริงๆแน่ ร่วมสิฉันร่วมฉันยังไม่อยากตาย ก็ดีงั้นขอพวกเราตรวจแต้มบาปของคุณก่อนก็แล้วกัน เจียงอี้หลงปีปิงอู่เดือนหนึ่งวันที่เจ็ดบาปประการแรกละทิ้งลูกเมียประการต่อมาขับไล่รื้อถอนพื้นที่ขืนใจลูกเมียชาวบ้านมีแต้มบาปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดจุด หากสำนึกผิดทั้งหมดละเว้นโทษ อืม ทำความชั่วทุกรูปแบบจริงๆ ฉัน ฉันเสียใจนะ ฉันรู้สึกขอโทษเจียวฮาวที่ทำกับพ่อแม่ของเขา ขอโทษคนพวกนั้นที่ฉันทำร้ายเขา ตอนนี้ฉันจะตายแล้ว ไม่มีสักคนที่เป็นห่วงฉันจากใจจริงๆ เรื่องนี้จัดการง่ายมาก แค่คุณเซ็นชื่อแล้วก็ดำเนินการตามนี้ คุณก็จะไม่ตาย รายละเอียด คุกเข่าสำนึกผิดต่อหน้าเจียงหาวและแม่ของเธอ คืนทรัพย์สินที่เคยได้มาเมื่อปีนั้น ชดเชยให้กับผู้เสียหาย ส่งเสียเลี้ยงดูเด็กกำพร้า นี่มัน แบบนี้ฉันไม่ล้มละลายเลยเหรอ ขอผมคิดหน่อยนะ ตอนนี้คุณป่วยหนักมาก ถ้ามีคนคอยดูแลอยู่ได้มากที่สุด ก็น่าจะประมาณสองปี แต่มีเงินอยู่ คุณก็สามารถนอนติดเตียงได้อย่างสบายใจ จะอึจะฉี่ก็มีคนเช็ดให้ ไม่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำเองให้เมื่อย จะแย่หน่อยที่หน้าตาของคุณก็อาจจะซูบซีดลงไป พอแล้ว เซ็น ฉันเซ็น คุณเต็มใจจะเซ็นเองใช่ไหม ผมไม่ได้บังคับนะ ไม่บังคับเลย ฉันเต็มใจเอง งั้นก็มาประทับนิ้วกันเถอะ จริงสิ ลืมบอกอย่างหนึ่ง คุณต้องทำตามสัญญาที่ระบุไว้ทุกอย่างภายในครึ่งเดือนนะ ไม่งั้นต่อให้รอดก็ทรมานยิ่งกว่าตายซะอีก ได้ นายมาพยุงฉันหน่อยอ่ะ ผมเอาหน้ากากออกแล้ว กินยาหน่อย ลงคอไปแล้ว ขอเถอะไอยานี่ อย่าแกล้งกันเด็ดขาดเลยนะ นี่ หนิงเทา พวกเราเข้าไปได้หรือยัง เข้ามาสิ ฮะ คุณพี่ คุณลุง นี่ หนิงเทา ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลเถื่อนนะ นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ทำบ้าอะไรของแก ไอเด็กโง่นี่ คิดว่าฝังเข็มแค่ไม่กี่เล่ม ก็จะสร้างปาฏิหาริย์ได้งั้นเหรอ อีหลงคะคุณช่างโชคร้ายเหลือเกิน จนจะตายแล้วยังต้องมาโดนเข็มทิ่มแทงให้เจ็บปวดอีก ฉันผิดเองที่ไม่ดูแลคุณให้ดี ฉันจะตายไปพร้อมๆกับคุณเลยค่ะ นายฆ่าคนตาย <laughs> ติดคุกหัวโตแน่ <coughs> ขออธิบายหน่อย <coughs> อีหลง ฮะ เอะอะโวยวายอะไรกัน ฉันยังไม่ตาย อีหลง คุณ คุณไม่ใกล้ตายแล้วหรอคะ ทำไมเดินได้ พี่เขย ไม่เป็นไรจริงๆแล้วหรอครับ เอ้ย เลือกข้างผิด ผิดหวังที่ฉันยังไม่ตายงั้นเหรอ พ่อ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ฮาวฮาว พ่อทำอะไรคะ ฮาวฮาวพ่อขอโทษ พ่อขอโทษแม่ของลูกด้วย พ่อไม่ควรทำกับลูก กับแม่ของลูกอย่างนี้ เป็นความผิดของพ่อเอง เป็นความผิดของพ่อทุกอย่าง พ่อมันเหี้ยพ่อเสียใจ พ่อคะ คำพูดพวกนี้เก็บไว้พูดกับแม่เถอะพ่อจะไปพูดกับแม่ พ่อไปแน่ หืม เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง บาปหนึ่งร้อยเจ็ดจุดค่าจ้างรักษาเจียงอี้หลงกลายเป็นกลุ่มก้อนควันดำ โอ้ ตัวอักษรเคล็ดวิชาฝึกตนพื้นฐานขั้นต้น พื้นฐานก็พื้นฐานขั้นต้นก็ขั้นต้นพื้นฐานขั้นต้นนี่มันหมายความว่าอย่างไง เคล็ดวิชารวมกันกลายร่างเป็นผู้หญิงเฮ้ยฉันจะไม่กลายเป็นตงฟางปุใช่ไหม เชอะไม่สนแล้วลองฝึกดูก่อนละกัน หือ นี่มัน ทำไมเราถึงได้ปอแบบนี้เนี่ย ทำไมไม่มีอะไรเลย มันมันควรจะเป็นพระราชวังระยิบระยับไม่ใช่เหรอ อะไรวะ สองเส้นนี่มัน เส้นสีดำน่าจะเป็นพลังวิญญาณที่ออกมาจากการฝึกของเรา ส่วนสีขาวดำก็น่าจะเป็นของเฉิงผิงเต้าที่เชื่อมมาให้ เห็นได้ชัดว่าสู้เส้นสีดำของเราไม่ได้สักนิด <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็มาทดสอบพลังกันดูหน่อย อย่า อ้า โอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ยเจ็บ นี่แกมีประโยชน์อะไรเนี่ยแต้มบาปหนึ่งร้อยเจ็ดจุดฝึกพลังวิญญาณออกมาได้แค่นี้ไม่เห็นจะเท่ไม่เห็นจะพลังพุ่งเปรี้ยงป้างเหมือนในหนังเลยท้อแท้แล้วกลับบ้านไปอาบน้ำนอนดีกว่า นี่เหรอเข็มสวรรค์ ถ้าใช้ความคิดบาปกระตุ้นก็จะทำให้คนที่เกิดโรคร้ายรักษาไม่หาย ใช้เพื่อลงโทษคนชั่วแต่ถ้าใช้ความคิดเป็นกุศลกระตุ้นก็จะสามารถรักษาอาการป่วยได้บาปบุญบาปบุญบาปบุญสมดุลแบบนี้การฝึกถึงจะได้เป็นไปได้อย่างราบรื่นตอนนี้เรายังมีแค่แต้มบาปยังไม่ได้แต้มบุญเลยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปโรงตรวจเทียนเว่ยได้ดูดชีวิตของเราไปหมดแน่ๆคงต้องรีบหาแต้มบุญสักก้อนมาจ่ายค่าเช่าซะแล้วมั้ง ใครครับ ว้าย ไอ้โรคจิตทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า โทษทีเธอรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่สำหรับฉันการที่รู้ว่านายอยู่ที่ไหนมันง่ายมากอยู่แล้วอ๋อ ก็จริงเข้ามาก่อนสิรกหน่อยนะ นี่บ้านนายเรียกว่ารกหน่อยเหรอ เฮ้ย น่าขยะแขยงเออมาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรออ๋อเกือบลืมไปเลย อ่ะฉันเอานี่มาให้หนึ่งล้านเงินเยอะอะไรขนาดนี้เอามาให้ฉันทำไม นี่เป็นสิ่งที่นายควรได้รับนายรักษาพ่อของฉันจนหายแถมยังรักษาสัญญาที่ว่าจะให้เขาไปขอโทษแม่ เงินนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแม่ฉัน ไม่ได้ฉันรับไว้ไม่ได้ อาย แหม ดูไม่ออกเลยนะว่านายไม่ใช่คนหน้าเงินน่ะ เออ ก็จรรยาบรรณแพทย์น่ะช่วยคนไม่ใช่เพราะเงิน งั้นฉันจะเก็บไว้ให้นายก่อนนะวันไหนนายเปลี่ยนใจก็ไปเอากับฉันได้ บ้าเอ้ยฉันเซ็นรับสัญญาแต้มบาปจากเจี้ยอี้หลงไปแล้วถ้ารับเงินก้อนนี้อีกก็เท่ากับว่าละเมิดสัญญา แต้มบาปจากเจี้ยอี้หลงที่เป็นค่าวินิจฉัยก็จะหายไปจากเงินหนึ่งล้านของฉัน จริงสิพ่อฉันจะจัดงานเลี้ยงอ่ะนายไปกับฉันได้ไหม หืม งานเลี้ยง ขออภัยครับคุณหนู รายชื่อแขกมีแต่ชื่อคุณหนูคุณเจียงกำชับไว้เป็นพิเศษว่าห้ามไม่ให้คนนอกเข้า ว่าไงนะนี่คนนอกงั้นฉันไม่เข้าไปดีกว่าคุณหนูเจียงไม่ได้เขาไม่ใช่คนนอกนะ เขาคือแฟนของฉันเฮ้ยถ้าพวกนายกล้าขัดขวางฉันกับแฟนฉันจะเรียกพ่อมาจัดการเรียงคนเลยแฟน เล่นไม้นี้เลยเหรอไอ้เบื้องนั่นมันเป็นใครวะทำไมถึงมีแฟนสวยขนาดนี้ทำไมฉันโชคไม่ดีอย่างมันบ้าง นายอย่าเข้าใจผิดนะฉันต้องทำเพื่อให้นายได้เข้างาน อืมความรู้สึกนุ่มๆหยุ่นๆนี่มัน ไกลเกินไปแล้วมั้ง หน้านายดูไม่ค่อยโอเคเลยจะพักสักหน่อยไหม ไม่ไม่ฉันโอเคดี โอ้หมอหนิงไหนที่สุดนายก็มาดีจริงๆเจียงห่าวเธอไปหาพ่อของเธอไปฉันจะขอหมอหนิงไปช่วยให้ตรวจให้หน่อยหา ว้ายหนิงเท้า โจอยู่หลิน คุณโจอยู่หลินจะให้ผมตรวจโรคอะไรครับทำไมต้องพามาที่นี่ด้วย แหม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 เรื่องนั้นน่ะโรคบางโรคมันพูดต่อหน้าคนอื่นไม่ได้นี่นะ หมอช่วยเข้าใจด้วย อ๋อ เข้าใจครับ ไม่เนียนนะไอสัตว์ฉันดูออกหมดแหละว่าแกจะทำอะไร นั่นไง อุ๊ยสะดุด อู้ ตาบอดหรือไงเนี่ยมาต่อยฉันทำไม โทษครับมันพลาด รบกวนสักครู่นะครับพวกคุณทำอะไรกันหรออืม ไอเด็กเวรใครใช้ให้แกหลบ ผมอุตส่าห์รักษาท่านประธานเจียงให้หายดีคุณไม่ควรทำอย่างนี้กับผมนะ ทุย ฉันคิดจะฆ่าแกตั้งแต่ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้ว แกยังกล้าโผล่หน้ามาที่นี่อีก ปล่อยผมเถอะนะ ที่จริงพวกเราก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันนะ คิดว่าเจียงอี้หลงไม่อยากสั่งสอนแกหรือไงไร้เดียงสาเกินไปแล้ว <laughs> รูปร่างแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกเรารับเงินมาก็ต้องทำงานให้เรียบร้อยเถ้าแก่เจียงสั่งให้ทำยังไงผมก็ต้องทำจัดไปพี่น้อง เถ้าแก่เจียงเจอกันอีกแล้วนะครับฮะ ได้ยินว่าคุณอยากเก็บผมงั้นหรอครับ แต่ว่า ผมดันเก็บพวกเขาแทนนี่สิ
คนนั้นเขาเป็นใครอะเข้ามาได้ยังไง
มาผิดที่หรือเปล่าเรียกคนมาไล่ออกไปเร็ว
รปภทำไมไม่ทำงานหรอปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาได้ยังไง
โจอยู่หลินหนิงเทา
นาย นายพูดบ้าอะไร ฉันฉันไม่ได้ทำหนิงเทา
เจียงหาวเธอร้องไห้ทำไม อย่าเพิ่งร้องบอกฉันมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พ่อ เขาไม่เปลี่ยนไปเลย ในสมองมีแต่เรื่องเงิน ฉันไม่ควรกลับมาที่นี่ไอ้หมอนั่นมันมีดีตรงไหนไม่เข้าใจจิตใจของผู้หญิงสมัยนี้จริงๆนั่นมันลูกสาวของเจียงอี้หลงไม่ใช่หรอทำไมไปกอดกับผู้ชายยาจกแบบนั้น
เฮ้ยเสียดายของดีโดนหมาคาบไปแดก
ปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันรู้ว่านายรักษาฉันจนหายดีนายเก่งจริงแต่อย่าคิดจะทำอะไรลูกสาวฉัน ฮาวฮาวพ่อทำเพื่อลูกนะพ่ออาบน้ำร้อนมาก่อนพ่อรู้ว่าไอ้หมอนี่มันต้องการอะไร เชื่อฟังพ่อนะลาออกมาช่วยงานที่บริษัทพ่อเถอะพ่อจะยกเงินทั้งหมดให้แม่แล้วก็ลูกไง หนูไม่ได้อยากจะได้บริษัทของพ่อ คิดว่าทำอย่างนี้แล้วจะชดเชยสิ่งที่ผ่านมาได้หรอ พ่อรู้ไหมว่าแม่ต้องลำบากแค่ไหนเพื่อส่งเสียให้หนูเรียน สิ่งที่แม่ต้องการไม่ใช่เงินแต่คือคำขอโทษ
ฮาวฮาวพ่อผิดไปแล้วให้เวลาพ่ออีกสักหนึ่งเดือนนะพ่อจะไปขอโทษแม่ด้วยตัวเองเถ้าแก่เจียงคุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตได้ถึงหนึ่งเดือนหรอ
นาย นายหมายความว่ายังไง อย่ามาพูดอะไรเหลวไหลนะจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ว่ามา
เจียงอี้หลงผมไม่ได้ต้องการเงินของคุณผมแค่ต้องการให้คุณทำตามคำสัญญาในระยะเวลาที่กำหนด
สัญญาอะไรฉันจำไม่ได้ สัญญา
วันนี้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าก็จำได้เอง
หมอหนิง
ถ้าจำได้เมื่อไหร่ไปหาผมที่หมู่บ้านที่คุณรื้อถอนนะ ผมจะรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป